ตอนนี้ก็กลับมาจาก ข้างนอกแล้วนะฮะว่าจะไปงานอสมจำวันผิดนะฮะ เป็นวันพรุ่งนี้นะวันนี้เขาไปงานรำที่อำเภอ ลืมดูลายกลุ่ม
อะไรอ่ะ
ได้ยินเสียงอะไรอยู่ตรงนี้
ฮะ โอ้ ไม่กดซื้อแล้วบอก ใช่ ว่านี่ก็จะกลับมา
เพิ่นขาย
มาซื้อมือแล้วหรอ
เพิ่นขายเลข
ไปซื้อในนั่นแล้ว ก็เอาได้นั่นไหมเป๋าตังไหม
ตังแอป
เมื่อกี้ถึงศูนย์หก
แอนลูกเปรี้ยวเห็ดเป็นวะ
เป็นไอ้เปี้ยทำเป็นอยู่มั้งทำให้พี่แอนอยู่รู้สึกว่าแต่ว่าถ้าถ้าถ้าอันต้องไปทำที่ธนาคารเขาเลย
อย่าเฮ็ดนะ
มันต้องผูก
ซื้อน้ำซุปผม
มันต้องผูกกับบัญชี
เจ้าขายเลขชุดเฮ้ย
นี่หยัง
เจ้าขายหลายเจ้า
มันมันมันจะผูกกับบัญชีเลยแอปเป๋าตังอ่ะไอไอ ไอ เออเป๋าตังอ่ะเนาะ นั่นแหละ
เลาะตลกคอยไปเมื่อกี้นี่ อุตส่าห์ดันด้นไปถึงธนาคาร
ไปทางนั้นพวกเจ้าก็ ไปเก็บผักอีตู่ให้หน่อยก็ได้
เออเออจะไปเก็บ
จะได้ไวถ้างั้นน่ะ
อืม
เพราะเจ้าก็ ทำคลิปไปด้วย
ไปคุยมา
บางบ้านพระอ้วน
ผักอีตู่
รางวัลพระอ้วน
อืมบางวันหรือหรือจะไปทางนี้ก็ได้นะ
บ้านป้าอ้วนอย่างเดียวเลย
ทางนี้
ครัวเราอะงามมากเลย
ครัวเราเยอะเลย
โอเค
งาม
อย่างงามเขาเก็บไว้แล้วก็งาม
อืม
ตะกร้านั่นเลยบอก
อีตูดู
ยิ่งใส่เยอะยิ่งอร่อยนะผักอีตูเนี่ยอ่ะ
มันขึ้นเด้อ
ไปเก็บผักอีตูก่อน
นี่อะไรบอลที่เก่า
ต้องให้คนหน้าตาดีที่สุดไปเก็บผักอีตู
เก่าป่า
อ๋อฝั่งนี้ก็มืดตึ๊บมาแล้วคุณผู้ชม โอ้ ต้องได้ วิ่งกลับบ้านหรือเปล่าเนาะเปิดหน้าต่างบ้านเอาไว้ <laughs> ไม่อยากบ้านไม่ให้บ้านมันอับเนาะนะก็เลยเปิดไว้ นี่นะฮะ ต้นผักอีตู อยู่ตรงนี้โอ้แต่ต้นนี้มันมีแมงนี่ไง มันมีแมง ดูต้นอื่นดิ นี่ก็มีแมงนะเนี่ยไม่สวยเลย ไม่เอา ย้ายย้าย นะครับ ยิ่งเก็บมันก็จะยิ่งออกยิ่งเด็ดก็ยิ่ง งอกใหม่ อือหือ อ่ะ
ใครไลน์มาเนาะ ติ้งแนวติ้งแนวใครไลน์มา ฝนมาแล้วคุณผู้ชม ฝนมาจริงๆแล้ว ฝนลงเม็ดแล้วจะเก็บผักอีตูทันไหมเนี่ย โอ้ยุงก็เยอะบินว่อนข้างหู ป๊าดคุณผู้ชม เอานะฮะแข่งกับฝนด้วยแข่งกับยุงด้วยเอา
เอาเข้าไปเอา ยิ่งใส่เยอะยิ่งแซ่บนะฮะใส่เข้าไปเก็บเข้าไป โอเคนะพอแล้วแหละนะฮะ <laughs> ไปคุณผู้ชมหนียุงก่อน วันนี้มืดมาไวช่วยงานลุง
มืดนะมาแต่
มืดอะมาไวมากเลยเนี่ยมืดมืดมาไวเลย
แต่ก็จังหน่อยกับโต๊ะเนี่ย
แมน
อ่าแล้วก็มืดมาด้วยนี่นี่
ใกล้แล้วบอกว่าถ้าลุงพาทำงานมันก็ออกมาไว้บอกถ้าลุงพาก็จะแบบวันวัน
อืม
เออ
มันก็จะแบบ
มันเป็นพลาสติก
ทำขี้เกียจออกมา
เอาทางหนาเบอร์ เออกับกวบลงกับอย่าอันนี้เลยกวบลงได้กวบลงไป
มันไอถึงตะกอนยังกลัวเป็นยัง ไอมันขึ้นจังนอนยังกลัว ตอนนี้เรา
หอมติดมือเลยอ่ะ
ทุกคนเราจะได้กินเนี่ยประมาณหนึ่งชั่วโมงผ่านไปนะ
ใบยะนาง
อันนี้ก็
ถ้าตามชีวิตจริงเนี่ย
อันนี้เป็น
ตอนนี้ขั้นตอน
ถ้าเราไม่รีรีเนี่ย
ขั้นตอน
ขั้นตอนของการล้างเห็ดฟาง
ถ้าเราไม่รีเนี่ยประมาณหนึ่งชั่วโมงเราจะได้กินเนี่ย มันก็ล้างง่ายอยู่เพราะมันดินเนาะ
ขั้นตอนล้างเห็ดฟางกับนึ่งข้าว
อ๋อค่อยปาดแล้วแต่ตอนแรกแล้วเนี่ยตอนแรกเต็มเลยนะเนี่ย
ป้าดาถือถ้วยรอเลย
นี่ปาดรอบสามแล้วเนี่ย
ขั้นตอนล้างเห็ดฟางกับนึ่งข้าวแล้วนะ
ถือถ้วยรอใส่เก่ง
ฮะ
ไม่ได้มีดมีดมาผ่าด้วยล่ะ
มีมีด อ่ะนี่ไหม
พูดได้ผู้
เอาจานเอาจานมีอีกใบหนึ่งก็ได้ เอามา
อ่าฝนก็ลงเม็ดแล้ว
จานใช่ล่ะ
เอามาเอาดอกบานไปเสียบ
เสียบ
เตรียมปิ้งก่อนนี่
ไปเสียบ
อ๋อใช้ดอกบานปิ้ง
มีดอยู่วองหันเด้เออบ้องเล็กย่างนะ
ไป
จะได้กินไวๆ ต้องผ่าเห็ดไหมจะได้แห้งไวๆหรือไม่ต้องผ่า
แล้วแต่ดาด้า
นะผู้ชำนาญการ
ว่าไง
นะ ผู้ชำนาญการต้องผ่าไหม
ผู้ชำนาญการคู่หู ผ่าไหมหรือว่าเสียบเลย
เสียบไปแห้งๆเลย
เสียบเลยบ่
อ่าเสียบเลยเสียบ
เสียบยังไงคะผู้ชำนาญการ เสียบอย่างนี้หรือว่าเสียบอย่างนี้
เออ
เออ
พอแล้วพอแล้ว
ห้าดอก ห้าดอกแล้วไม้หนึ่ง
อ่าฝนก็ตกมาลักปักแป๊ก บรรยากาศอะไรบรรยากาศเหลือเกิน
มาแล้วฝนมาแล
ล้างเห็ดกลางสายฝน
้ว
เอาคุณต้องอีหลี
อ้าวตก
มันก็ตกอีหลี
เอาตกแล้ว
จริงๆอ้าวเสื้อผ้า
ตัวเนาะไม่ได้ตกเล่นใครว่ามันตกเล่น
อ้าวใส่นี่
ระวัง
ตกอีหลีแหละ
มามา
โอ้ยแล้วว่องแตกเลยเนาะหมู่บ้านเป็นพ่อแดงเช็ดว่องแตกมันนี่เป็นฝน
มา เร็ว เอาเอาใส่เอาใส่นี่ไงใส่
เอาย้ายเตาเข้าบ้าน
อ่ะ
แล้วเอา
ก่อน
เออ
ยกเตาข้าวแล้วคราวนี้เอา
เออ
ยกเตาเข้า
ใครว่าจะยกเตาแล้วคราวนี้
เอาสาร
หลังคา
เอา
ลุงไปแล้วงานนี้
ก่อน
ฝนมาฝนมาฝนมาแล
เร็ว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 ้
วยกเตาเข้าบ้านแล้ว
เร็ว ครัวนี่
ด่วนด่วนครัวหนีฝนนะฮะ
กลัวเล่ร่อนจริงๆนะเนี่ยมันไม่อยู่กับที่กับกับร่อนกับรอยเลย
เขาเรียกว่าอะไรนะ ครัวเคลื่อนที่
เอาอะไรมาลองก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้แหละลอง
เร็ว
เอาอะไรมาลอง
ไหวไหม
นี่แหละ
นี่โอ้โห นึ่งข้าวเสร็จถึงจะปิ้งเห็ด
มันร้อนแล้วเหรอ
ร้อนแล้ว
เร็ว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 เสื้อผ้าเสื้อผ้า ไปไปเอาเสื้อผ้า
ไม่ได้
มันร้อนเหรอ
อืม
ร้อนที่เตา
ลงเตา
มันร้อนก็เอาไม้ไง
นี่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 มานี่นี่นี่
อ่ะไม้ยกไป
วงแตกวงแตก
ครัววงแตก
วัววงแตกฝนมาเมื่อวานนี้มด
แล้วมีอะไรมารองเตาไหม
ตำมด
ยังไงวางเลย
โอ้ย
ฟัง
เออ
เอามา โอ้ใบไม้เราเยอะอยู่นะ
โอเค เรียบร้อยแค่นี้แหละไม่ยาก
เรียกว่าครัว
ไม่ยากไม่ยากมันย้ายไปแล้วเป็นไร
ครัวเคลื่อนที่ ไปนี่เป็นตะย่างเห็ดนะ
จริงแล้วจะรอให้ฝนตกแรงๆแล้วเราค่อยย้าย ไปเรื่อยไปเปื่อยแล้ว
ปิ้งเห็ดโรยเกลือไปนิดหนึ่งโอ้โห
เออเนาะ
มันจะแซ่บ
อืมโรยเกลือตำ
ปิ้งเห็ด
โรยเกลือ
โรยเกลือกินกับข้าวเหนียว
เดี๋ยวฝากไว้ด้วย เอาไปเก็บเสื้อ
ฝนเทลงมาเทลงมา
เนี่ยน้ำกัดแต่วัน
เออย่างเตาโน้นก็ดีนะ
ฮะ
ย่างไอ้อะไรนะแบบ
เอาก็ต้องมาใส่อัน
นั่นแหละ
ตะแกรง
มันต้องใส่ไว้อยู่แล้วเอาไม้เสียบ
นี้อยู่แล้ว
อ๋อ
เฉยๆไม่ให้มันแบบมันกิ้ง
เสียบไม่ให้มันหลุด
อ๋อ
เอาไม้เสียบไว้
มันจะได้พลิกง่าย
เรานึ่งข้าวสุกก่อน เราจะกินข้าวบ่ายทุกวันแหละถ้าเรามีครัวเร่ร่อนเนี่ย
ว่าเล่ร่อนมาป่า
ครัวเร่ร่อน
เก็บมาอีตู้กับเต็มกระตาเนาะ
อ่ะมันงามเลยเนาะ
มันงามก็เก็บมาจนเต็มตะ
เออก็ใส่ไปเยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปกินขนมจีนแถววานอนนี่ไหมเรา
อืม
เออ
เนาะเห็นเห็นพระอีตูงามเลยอยากกินขนมจีนแล้ว
อะ เราเก็บไปกินด้วยนะเราเก็บของเราไปกินเอา
พริกงาม
อืม
ไม่ต้องไปเอาของเขาหรอก
อืม
ของเขาอาจจะแบบอยู่นาน
เบื้องหลังนะคะเบื้องหลัง เบื้องหลังครัวโอละเวงโอละโอน
เดี๋ยวไปบ่ายแล้วก็ค่อยไปกิน
วันนี้เขามีงานรำพันสี่ร้อยนางรำ
วันนี้เหรอ
ครับ บ่ายสาม
ทำตอนไหนช่วงช่วงบ่ายสาม
ครับ
บ่ายสาม
<laughs> บ่ายสามคนอาจจะหยุด
คนอาจจะหยุด
อะไรอะปาทบ้าน
เดี๋ยวไม่ได้อาจจะเอาไปดีกว่าเราไปดูข้าวลำไหม
เจ้าเข้ามาหลายแท้
มันน่าสนใจนะป้าปีละครั้ง
สนใจ เดี๋ยวป้าพาเดี๋ยวเสือไปดีกว่าโอ้เสือเสืออยู่ไหมเนี่ย
ครับ อยู่
โอ้มีพริกด้วยงั้นรถเสือไปดีกว่า เดี๋ยวไป นอกพื้นที่เราไปหากินขนมจีน ไปดูข้าวลำด้วย มีพริกเก็บพริก ไปบ้านเยอะมาเอาปลูกให้เต็มแปลงเลยดีกว่า เราตำส้มตำใครตำส้มตำมาพังนี้ไปกินกับ แก โอเคล้างเห็ดแล้ว
โอ้เดี๋ยวต่อไปตรงนี้ก็ขึ้นเนาะ
อืม
มันจะขึ้นไหมเราเราทิ้งเชื้อไว้นะ
ได้
เอาฟางมาคลุมคลุม
ต้องล้างอีกรอบนึงนะเนี่ย
ใช่
เพื่อความสะอาดสะอ้าน
เอาน้ำเป็นน้ำ
เป็นน้ำ อันนี้เห็ดแล้วได้แล้วเดี๋ยวรอปิ้ง โอ้เราจะได้กินตอนไหนฐานเราอ่ะ ที่รีบดีรีบดี
อ๋อมันจะลูก
จะสุกไหมข้าว ดูแววแล้วมันยังไงไม่รู้นะ
เดี๋ยวได้กินไปข้าวเนี่ย
นะตอนนี้ก็ผ่านไปยี่สิบนาทีนะฮะ
หันกล้องกลับมาที่ตัวเรา เหลือ เหลือหันกล้องมา แอบไม่เอาเว้ย
อะไร
หันกล้องมา
แอบไม่เอา
คืออะไร
แอบน้ำแอบน้ำ
แบกอะไรเนาะ
เซอร์ไพรส์จากผู้ใหญ่ใจดี
ฮะ
ทุเรียนเหรอ
เซอร์ไพรส์
มังคุด อะไร
ทุเรียน
ป้าดาอยู่ไหน
แล้วอยู่กลางป่ากลางเขายังยังต้องแบกไปหานี่เลยเหรอ
เซอร์ไพรส์มาแล้ว
อะไร
นั่นคืออะไรอ่ะ
ป้าดา
ป้าดาสุภัยป้าดา
อาหารเหนียว
ป้าดาหายไป
เอานึกว่าแต่ป้าดาอยู่
ไม่อยู่
ป้าดาไม่อยู่
ประดาไปลงคลิปแล้ว
ไปลงคลิปแล้ว
ไปลงคลิปแล้ว โอ้ยเนาะ
อืม
ตอนนี้เราก็รอให้ข้าวสุก
ตอนนี้ก็ รอข้าวสุกถึงจะนะ
ถึงจะ
นั่น
แกงเห็ดและปิ้ง
มาแล้วนะ
แกงเห็ดแล้วก็ย่างที่หลัง
เห็ดได้ เดี๋ยวน้ำมาใส่เห็ดต้องแกงหน่อย
ใครมา
สตาร์ทไปไหนแล้วของอยู่นี่
นิดหน่อยต้องล้างเพิ่ม
เจ้าไปเอาเจ้าก็ไม่บอกเขา
เห็ดเราเตรียม
ไม่
เราจะ
ปิ้ง
เราไม่ได้ไปเอา
ไปเนาะ เราจะ
คลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับ
เราไปเก็บผ้า
เสียบ
ชมนะครับ
อ๋อ
ซะสวย
สวัสดี
พี่ไป
เชียว
ครับ
พอดีเหรอ
เออ